Mission World News Report brought to you by.
ซี อาร์ จี Delivery สิบห้า ร้านอาหารดัง สั่งครบจบในออเดอร์เดียว เพียงแค่โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ วันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าปีนี้เราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันนะครับ เพื่อ ที่จะควบคุมการระบาดของเชื้อนะครับ ตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ วันนี้เรามีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด สาม เรื่องนะครับ อันแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสงครามราคาน้ำมันครับ ที่เมื่อคืนนี้เนี่ยทางกลุ่ม OPEC ได้เรียกประชุมออนไลน์ฉุกเฉินนะครับ เพื่อที่จะตกลงกันว่าเราจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับข้อตกลงของราคาน้ำมันหรือยังก่อนที่ตลาดจะเปิดในช่วงเช้าวันจันทร์นี้นะครับ และข่าวที่สองนะครับเกี่ยวกับ Apple และ Google ที่ได้จับมือร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสู้กับวิกฤต Covid-19 และข่าวสุดท้ายมาอัปเดตสถานการณ์ของ Covid-19 ตอนนี้กันครับว่าเรื่องของวัคซีนเนี่ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ไปที่ข่าวแรกก่อนครับ ข่าวแรกนะครับเราได้ข้อสรุปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสงครามราคาน้ำมันที่ยืดเยื้อมานานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลา พอสมควรเลยนะครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับทางกลุ่ม OPEC และพันธมิตรนะครับได้เรียกประชุมฉุกเฉินและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะครับเป็นอันตกลงสิ้นสุดสงครามราคาน้ำมันครับจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับในการประชุมเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับที่มีการประชุมออนไลน์ใช่ไหมครับเม็กซิโกและซาอุเนี่ยไม่สามารถตกลงกันได้ว่าจะลดกำลังการผลิตน้ำมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยมีการ walk out ออกไปของทางเม็กซิโกด้วยนะครับโดยประเทศนอกกลุ่มของ OPEC อย่างสหรัฐแคนาดาแล้วก็บราซิลเนี่ยตกลงกันว่าจะลดกำลังการผลิตที่ประเทศละประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าเม็กซิโกเนี่ยต้องลดกำลังการผลิตลงประมาณ สี่แสน บาร์เรลต่อวันนะครับแต่เม็กซิโกไม่ยอมลดครับและกล่าวว่าจะลดลงแค่ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันนะครับ และจากนั้นเขาก็ขอให้ทางสหรัฐทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับลดกำลังการผลิตในส่วนของเม็กซิโกเนี่ยอีก สองจุดห้า แสนบาร์เรลต่อวันนั่นหมายความว่า ใน ทางของเม็กซิโกเนี่ยก็จะลดลงไปประมาณ สามจุดห้า แสนบาร์เรลต่อวันใช่ไหมครับซึ่งก็ยังไม่ถึงตัวเลข สี่แสน ที่ทางซาอุแล้วก็กลุ่ม OPEC เนี่ยออกมาเรียกร้องให้เม็กซิโกลดอยู่ดีนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยซาอุก็โกรธจัดนะครับและเราก็ไม่ได้ข้อสรุปกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ข้อสรุปของตกลงราคาน้ำมันหรือไม่นะครับเพราะว่าที่ซาอุไม่ยอมเนี่ยต้องบอกว่าซาอุเนี่ยเป็นประเทศที่มีต้นทุนการผลิตน้ำมันต่ำที่สุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแบกรับในการที่จะลดกำลังการผลิตเนี่ยมาเยอะที่สุดอยู่ตลอดนะครับส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีแต่ละประเทศมีการลดกำลังการผลิตน้ำมันจริงๆและไม่ได้มีการแอบโกงเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันขึ้นมาเพราะว่าราคาพุ่งสูงขึ้นใครๆก็อยากที่จะผลิตเยอะขึ้นเพื่อที่จะได้ส่งขายออกไปเยอะขึ้นเท่ากับว่ามีเงินเข้าประเทศเยอะขึ้นใช่ไหมครับโดยเฉพาะประเทศที่รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเรื่องของน้ำมันอย่างเม็กซิโกนะครับ ซึ่ง มันจะยิ่งทำให้แต่ละประเทศเนี่ยผิดวินัยมากขึ้น ถ้าหากว่าซาอุยอมเม็กซิโกมันอาจจะยอมประเทศอื่นๆไปด้วยก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วซาอุก็ยอมที่จะตกลงเรื่องของตัวดีลสงครามราคาน้ำมันให้จบลง แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจรจากันอีกทีหนึ่งว่าทางเม็กซิโกเนี่ยจะยอมลดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครจำได้ในวันที่ ห้า เมษายนเนี่ยจริงๆแล้วซาอุดิอาระเบียต้องมีการประกาศ โอ เอส พี หรือว่า Official Selling Price นะครับซึ่งเป็นการประกาศราคาน้ำมันที่จะขายในเดือนพฤษภาคมนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยซาอุก็เลื่อนไปถึง สาม ครั้ง เพราะว่าทางดีลของน้ำมันเนี่ยยังไม่สามารถตกลงกันได้ ซึ่งถ้าหากว่าซาอุมีการประกาศ โอ เอส พี ออกมาก่อนเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเสียเปรียบในการต่อรองเรื่องของสงครามราคาน้ำมันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ยทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศนะครับตกลงกันได้ว่าจะลดกำลังการผลิตน้ำมันอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับซึ่งน้อยกว่าที่เราคาดไว้ที่ประมาณ สิบ ล้านบาร์เรลถึง สิบห้า ล้านบาร์เรลต่อวันใช่ไหมครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการลดกำลังการผลิตน้ำมันนั้นก็ใกล้เคียงกับตัวเลข สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการผลิตน้ำมัน ทั้งทั้งโลกต่อวันนะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า คงไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์การเต็มสต็อกของน้ำมันทั่วโลกเนี่ยมันดีขึ้นซะทีเดียวเพราะว่าความต้องการของน้ำมันเนี่ยมันมันหายไปประมาณ สามสิบ ล้านบาร์เรลต่อวันใช่ไหมครับแต่นี่เราลดประมาณ เก้าจุดเจ็ด เกือบเกือบสิบเนี่ยมันก็ไม่ถึงอยู่แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะช่วยให้ปริมาณน้ำมันที่จะเต็มสต็อกในพื้นที่แต่ละพื้นที่ของโลกเนี่ยนะครับมันช้าลงและถ้าสถานการณ์ในช่วงหลังจากนั้นสมมติช่วงปลายปีใน quarter ที่สาม quarter ที่สี่เนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยอย่างน้อยมันก็น่าจะช่วยให้ตัวน้ำมันเนี่ยมัน flatten the curve คือมันเต็มช้าลงนะครับซึ่งนับเป็นครั้งแรกนะครับในรอบหลายปีที่สหรัฐเนี่ยให้ความร่วมมือในการลดกำลังการผลิตด้วยเพราะถ้าเรามองในระยะยาวแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆโดนัลด์ทรัมป์ออกมาทวีตนะครับบอกว่าเราอาจจะไม่ไม่ไม่ต้องสนใจเรื่องนี้มากขนาดนั้นก็ได้เพราะนี่ก็เป็นข้อได้เปรียบของผู้บริโภคที่จะได้มีราคาน้ำมันถูกแต่ทรัมป์เองก็รู้ดีครับว่า ยิ่งสถานการณ์เลยไปในช่วงระยะยาวเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งส่งผลเสียต่อธุรกิจการผลิตน้ำมัน shale oil ของสหรัฐอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นทรัมป์จึงต้องต่อสายไปหารัสเซียไปหาวลาดิเมียร์ปูตินต่อสายไปหาเจ้าชายโมฮัมหมัดบินซาลมานเจ้าเจ้าชายของซาอุใช่ไหมครับเพื่อที่จะขอร้องให้ทำการเจรจากันและสิ้นสุดสงครามราคาน้ำมันนะครับโดยการลดกำลังการผลิตของสหรัฐเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบ อันแรกเลยคือลดการผลิตโดยตรงเลยนะครับหมายถึงว่าบริษัทไหนของสหรัฐที่มีต้นทุนสูงเนี่ยก็อาจจะต้องลดกำลังการผลิตก่อนนะครับกับอีกแบบนึงคือทำการผลิตน้ำมันเหมือนเดิมแต่ให้ผลิตน้ำมันแล้วส่งเข้าไปที่คลังน้ำมันสำรองหรือที่เขาเรียกว่า Strategic Petroleum Reserve นะครับหรือว่า เอส พี อาร์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ไม่มีน้ำมันออกไปสู่ตลาดโลกเพราะฉะนั้นมันมันจะไม่กระทบต่อตลาดราคาน้ำมันนะครับซึ่งเท่ากับว่าเป็นการผลิตแล้วก็เก็บสำรองอยู่ในประเทศของตัวเองนะครับซึ่งการตกลงกันได้ของกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศเนี่ยส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ West Texas Intermediate นะครับ เป็นบวกนะครับในช่วงเปิดตลาดในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา ซึ่งนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีอย่างน้อย เราก็ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องสงครามราคาน้ำมันแล้วนะครับ ยุติแล้ว และ ไปสู้กับสถานการณ์ของ Covid-19 กันต่อครับ ไปที่ข่าวที่สองกันต่อครับ Apple และ Google นะครับได้จับมือพัฒนาตัวเทคโนโลยีเพื่อสู้วิกฤต Covid-19 ครับ คือเรียกได้ว่าไม่มีมิตรแท้หรือว่าศัตรูที่ถาวรนะครับสำหรับสถานการณ์การระบาดของ Covid-19 ทั่วโลกตอนนี้ที่ทำให้เราได้เห็นการร่วมมือของสุดยอดบริษัทเทคโนโลยีทั้งสองอย่าง Apple แล้วก็ Google นะครับที่จะได้ร่วมกันพัฒนาตัวเทคโนโลยีที่จะช่วยสู้กับวิกฤตครั้งนี้ โดยทั้งคู่เนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันที่สำคัญที่สุดก็คือการทำให้มนุษย์โลกทุกคนเนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้เร็วที่สุดครับ เทคโนโลยีดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการพัฒนาตัวระบบบลูทูธครับที่จะช่วยติดตามว่า ผู้ใช้เนี่ยมีความเสี่ยงในการที่จะพยเคยพบกับผู้ติดเชื้อ Covid-19 หรือไม่ อย่างที่เราทราบกันว่าเพียงแค่สองเจ้านี้เนี่ยก็ครองตลาดของระบบปฏิบัติการที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกก็คือ Android กับ iOS ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการร่วมมือของทั้งคู่เนี่ยจะช่วยผลักดันเทคโนโลยีนี้เนี่ยให้สามารถกระจายไปสู่ผู้ใช้ทั่วโลกได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้เนี่ยทางบริษัทยังมีการร่วมมือกับรัฐบาลและหน่วยงานสาธารณสุขด้านข้อมูลอีกด้วย แต่สิ่งที่ทุกคนกำลังกังวลและนนท์ก็กังวลเช่นเดียวกันคือเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลใช่ไหมครับ ทางบริษัทเนี่ยบอกว่าได้ยกขึ้นมาเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาเทคโนโลยีในครั้งนี้ ขั้นตอนการทำงานเนี่ยเดี๋ยวนนท์จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแบบนี้ครับเรายกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งนะครับมาเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกแล้วก็สมมุติว่าไปเจอกันในสวนสาธารณะก็ได้แล้วได้นั่งพูดคุยกันเป็นเวลาประมาณสิบนาที โทรศัพท์ของทั้งคู่เนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนตัว beacon ครับซึ่งเป็นเหมือนรหัสที่จะไม่ระบุตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่มาดูข้อมูลนี้หลังจากนั้นเนี่ยจะไม่รู้ว่าเป็นใครและที่สำคัญคือไอ้ตัว beacon ตัวนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนรหัสไปเรื่อยๆด้วยนะครับประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ วันจะเปลี่ยนทีหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าผู้ชายไปตรวจเชื้อและพบว่าเป็น positive คือติดเชื้อ Covid-19 นะครับและก็ได้กรอกลงในข้อมูลของแอปพลิเคชันสาธารณสุขนะครับที่ทำงานร่วมกันกับ Google และ Apple เนี่ยโดยจุดที่สำคัญมากๆคือผู้ใช้ต้องยินยอมต้องมี consent นะครับในการที่จะให้ใช้ข้อมูลดังกล่าวเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะทำการส่งข้อมูล beacon ของชายคนที่ติดเชื้อเนี่ยขึ้นไปบนคลาวด์ครับว่าในช่วง สิบสี่ วันเนี่ยเขาได้ไปใกล้ชิดกับใครมาบ้างคือได้แลกเปลี่ยนรหัสตัว beacon กับใครบ้างนะครับตัดภาพไปที่ผู้หญิงครับที่เคยได้คุยกับชายคนดังกล่าวที่สวนสาธารณะโทรศัพท์ของเธอเนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูล beacon ของผู้ติดเชื้อทุกคนในบริเวณที่เธออาศัยอยู่มาไม่ได้ดาวน์โหลดเฉพาะชายคนนั้นเท่านั้นนะครับแต่จะดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับแล้วมันก็จะแจ้งข้อมูลไปหาเธอว่าเฮ้ยเธอเคยแลกเปลี่ยนข้อมูลตัว beacon ตัวนี้เนี่ย กับผู้ที่ติดเชื้อหรือเปล่าถ้าเคย ระบบก็จะแจ้งเตือนเธอแล้วว่าเธอเคยใกล้ชิดกับผู้ป่วย Covid สิบเก้า แต่ที่สำคัญคือมันจะแจ้งว่าเคยใกล้ชิดเท่านั้น และไม่ได้แจ้งแบบ exactly ว่าเจาะจงว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไร เพราะว่านี่คือจุดที่สำคัญที่สุดของความปลอดภัยของข้อมูลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะทำการส่งข้อมูลให้กับผู้หญิงคนนั้นว่าโอเคเธอมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อมากน้อยแค่ไหนได้ไปใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ Covid สิบเก้า เนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับและควรจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อความปลอดภัยก็จะมี instruction ส่งไปให้ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยต้องบอกว่าคล้ายๆกับที่สิงคโปร์จีนไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้กำลังทำอยู่นะครับคือมีการแจ้งข้อมูลที่ไปทางโทรศัพท์นะครับว่าเคยไปในพื้นที่เสี่ยงที่พบผู้ติดเชื้อหรือไม่แล้วก็ซึ่งจริงๆต้องบอกว่านี่เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันก่อนนะครับว่า คือความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยหากนำมาใช้ได้จริงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะสามารถ เก็บข้อมูลของคนได้ถึง สามพัน ล้านคนทั่วโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆซึ่งในสิ่งอย่างในเกาหลีใต้เนี่ยเคสนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ยมีข้อมูลของประชาชนมากไปหรือเปล่าแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติเพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลนำข้อมูลไปใช้แบบนี้เนี่ยก็น่าจะส่งผลดีในการที่จะควบคุมการระบาดของ Covid สิบเก้า มากขึ้นถูกไหมครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการร่วมมือของสองบริษัทนี้เนี่ยนับว่าเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับเราและก็สำหรับโลกนะครับที่ได้เห็นคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Apple และ Google เนี่ยมาจับมือร่วมกันในการต่อสู้กับวิกฤต Covid สิบเก้า ในครั้งนี้ ไปที่ข่าวสุดท้ายกันครับมาอัปเดต Covid สิบเก้า สถานการณ์ล่าสุดของวัคซีนกันครับ นนท์ขอเปิดที่ตัวเลขเหมือนเดิมครับจอห์นฮอปกินรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับเสียชีวิตแล้วเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คนและรักษาหายแล้ว สี่แสนสามหมื่นหกร้อยยี่สิบสาม คนครับขอเริ่มที่สหรัฐก่อนครับตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยเราพอจะทราบกันอยู่แล้วว่าเยอะที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับและล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตเองก็แซงอิตาลีไปแล้วด้วยอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปด คนครับแต่มีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจที่นนท์เพิ่งได้ข้อมูลในวันนี้ครับคือจำนวนของการเทสนะครับที่ตรวจในสหรัฐซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยครับอยู่ที่ประมาณ สองล้านแปดแสน คนนะครับส่วนในไทยนะครับมาดูในไทยกันบ้างว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างวันนี้นะครับทาง สาธารณสุขนะครับได้มีการ รายงานออกมานะครับนายแพทย์ทวีสินนะครับบอกว่าพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีก ยี่สิบแปด คนนะครับรวมแล้วเนี่ยเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนซึ่งนับว่าในช่วงตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ลดลงอย่างต่อเนื่องอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมา สามสิบสาม คนใช่ไหมครับส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ คนและรักษาหายแล้วเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด คนนะครับเราเริ่มเห็นการควบคุมที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยจำนวนที่ตรวจไปแล้วทั้งหมดของไทยนะครับเท่าที่นนท์มีข้อมูลแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ด มื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งตัวเลขนี้นนท์ไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มากกว่านี้เนี่ยนนท์จะนำตัวเลขมายืนยันให้อีกทีหนึ่งครับ ไปต่อกันที่เรื่องของการอัปเดตวัคซีนกันครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาไปถึงจุดไหนแล้วนะครับล่าสุดองค์การอนามัยโลกนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาได้ออกมาประกาศว่ามีรายชื่อบริษัทหรือหน่วยงานที่กำลังพัฒนาวัคซีนอยู่ทั้งหมดเนี่ยหกสิบสองรายซึ่งมีอยู่สองเจ้าที่ตอนนี้เนี่ยได้เริ่มทดสอบในมนุษย์แล้วนะครับก็คือ Moderna นะครับซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐแล้วก็ CanSino Biological ที่ร่วมมือกับทาง Beijing Institute of Biotechnology นะครับส่วนที่เหลืออีกหกสิบรายนั้นเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่กำลังทดสอบวัคซีนกับสัตว์อยู่กับกลุ่มที่ทดสอบกับสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญคือถ้าเรารวมบริษัทที่ได้รับการ confirm จากทาง ดับเบิลยู เอช โอ แล้วเนี่ยและยังไม่ได้รับการ confirm จากทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยพบว่ามีถึงหนึ่งร้อยสิบห้ารายนะครับที่กำลังพัฒนาวัคซีนอยู่นะครับ และที่สำคัญครับล่าสุดมีอีกสองบริษัทที่กำลังจะเริ่มการทดลองกับมนุษย์ก็คือ Inovio นะครับซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า เอฟ ดี เอ เนี่ยให้ทำการทดสอบกับมนุษย์และทาง เอฟ ดี เอ เองอาจจะมีการอนุมัติให้มีการลงทะเบียนแบบฉุกเฉินด้วยทำให้มีการผลิตวัคซีนออกมาให้คนใช้เนี่ยเร็วขึ้นครับและที่สำคัญคือทางบริษัทเนี่ยได้มีการจับมือกับ Ology Bioservice นะครับซึ่งทำให้มีการตั้งเป้าไว้ว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ยจะมีการผลิตวัคซีนถึงหนึ่งล้านชุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในช่วงของการทดสอบอยู่นะครับอีกรายหนึ่งคือที่ Oxford University ครับของสหราชอาณาจักรนะครับที่คาดว่าน่าจะได้เห็นผลการศึกษาทั้งหมดเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือในช่วงปีหน้านะครับนั่นหมายความว่าจริงๆเนี่ยเราจะได้เห็นวัคซีนเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับประมาณน่าจะ หกถึงสิบแปด เดือนเลยนะครับคิดว่าน่าจะช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราน่าจะได้เห็นกันคือมีการผลิตแล้วก็ส่งไปหาทั่วโลกนะครับตอนนี้คำถามที่น่าสนใจคืออันนี้ครับ เมื่อวัคซีนทดลองเสร็จแล้วผลิตเรียบร้อยพร้อมที่จะนำส่งให้ทั่วโลกแล้วเนี่ยใครจะเป็นผู้ได้รับวัคซีนก่อนและเราจะใช้เกณฑ์อะไรมาตัดสินว่าคนนี้เนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนก่อนอีกคนถ้าเราคิดในมุมที่ง่ายที่สุดแบบเบสิกที่สุดเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายที่เป็น frontline เป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับโควิดเนี่ยน่าจะได้รับวัคซีนโควิดก่อนถูกไหมครับแต่หลังจากนั้นล่ะจะต้องเป็นใครอันเนี้ย น่าสนใจครับ นนท์ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางดอกเตอร์นรภัทรปีสิริการนะครับที่ได้สรุปข้อมูลวัคซีนอย่างเข้าใจมาง่ายมากๆนะครับไว้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราจะเชิญท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์วัคซีนของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกตอนนี้ว่าณปัจจุบันเนี่ยวัคซีนมันไปถึงไหนแล้วใน Mission Daily Report นะครับติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวถ้า นนได้อัปเดตมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอย่างแน่นอนในช่วงเช้าช่วง เจ็ดโมงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับนี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆนะครับทุกคนสามารถรับฟังได้หลายช่องทางมากๆไม่ว่าจะเป็น Spotify YouTube Apple Podcast Google Podcast SoundCloud แล้วก็ Podbean นะครับช่องทางไหนก็ได้ที่ทุกคนสะดวกครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report Presented by
ซี อาร์ จี โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว